สวัสดีจ้า พ้อกันตอนบ่ายนะคะ บ่าย 2 กว่าแล้วจ้า จะมากินนะคะ วันนี้มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าวันนี้ <laughs> เมื่อเช้าฉันย้อมผมมา เมื่อเช้านี้ฉันไปย้อมผม เมื่อเช้าทำคลิป เมื่อเช้าทำคลิปกับตอนนี้หน้าตาคนละหน้า คนละหน้าละตากันเลยนะ <laughs> ไปย้อมผมมาแล้วจ้า ทีนี้ไดร์ให้เรียบร้อย จะมากินโชว์จ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้มีแซ่บๆ กับข้าวแซ่บๆ Hello everybody, come to join with me today. Have eat the same food. I always eat spicy papaya salad with rice noodle. This one I don't know how to say. This one oysters. I don't know how to say. <laughs> 今日嚟食呢個木瓜沙律，米線同埋有啲蠔嘅，蒸咗啲蠔，有啲蠔嘅，餸一齊蠔。มื้อนี้ก็สิมากินส้มบักหุ่งเด้อค่ะ ส้มบักหุ่งแล้วก็มีข้าวปุ้น แล้วก็มีหอยนางรมจ้า นึ่งหอยนางรมจ้า มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า มาเด้อ Come to eat with me everybody. Spicy food, I always eat spicy food. The spicy food make me more power. If you lonely, if you lonely, if you are not happy, let's eat spicy food and make you more power. <laughs> มาเด้อจ้า มากินแซ่บๆ นำกันจ้า Come on, come on. มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า น้ำลายไหล มื้อนี้ตำแซ่บๆ จ้ะ ปูปลาร้า ไม่ลืมใส่ปูไปนำ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ ว่าจะตำไม่เผ็ดแล้วก็เผ็ดอีกตามเคย วันนี้ฉันย้อมผมดำมาใช้ได้ไหมล่ะ สวยไหมล่ะ ฉันกะว่าฉันจะไม่ย้อมแล้วนะ ฉันย้อมดำเนี่ย ฉันกะว่าฉันย้อมผมดำเนี่ย ฉันกะว่าฉันจะไม่ย้อมผมแล้วนะ ฉันกะว่าจะปล่อยให้มันขาวก็ขาวไปเลยช่างมัน ปล่อยให้มันขาวไปอย่างนี้ละ ขาวผสมดำนี่แหละ ปล่อยมันไว้อย่างนี้เป็นปีๆ นั่นแหละ ฉันกะว่าฉันไม่ย้อมละ เพราะว่าฉันย้อมมาเยอะแล้วทีนี้ผมมันเสีย ผมมันชี้โดชี้เดอะ ผมมันไม่สวย ผมมันนั่น ฉันว่าผมดำนี่แหละดีแล้วล่ะ เออ มันจะได้ไม่ต้องเรื่องมากเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีเราย้อมสีเนี่ย เวลาผมมันยาวขึ้นมาแล้วมันจะเป็นหย่อมๆ ใช่ไหมล่ะ มันจะด่างๆ มันจะหย่อมๆ มันจะเป็นสีขาวมั่ง ดำมั่ง ปนน้ำตาลมั่ง ปนสีทองมั่ง ปนสีแดงมั่ง เพราะฉันย้อมผมมาเยอะอะ เออ ทีนี้ผมมันก็เสีย ทีนี้ฉันเลยไปย้อมมาสีดำซะเลยเนี่ย เอามาสีดำซะเลย กะว่าจะไม่ย้อมแล้วนะ 我諗住咧，我今朝咧，好多嘢做，好忙啊！我5點幾起身噶啦啊，咁啊做屋企啲嘢啦，又買餸又整餸啦，咁啊我又染頭髮啦，啊染黑黑黑頭髮啊，好唔好睇啊？依家好唔好睇啊？後生啲啦，係嘛？我諗住啊染咗黑色咧就唔再染噶啦，再唔再染髮噶啦，因為由得佢啦，白就算啦啊，等多幾年後先打算啦，先至算啦啊，等多幾年後啦。諗住啊染咗黑色咧就唔染噶啦，由得佢啊白就白啦。เอามาเด้อ แซ่บ อร่อย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ แต่ก็เผ็ดอีกตามเคย เผ็ด好辣好辣我諗住唔辣噶啦，點知啊又係一樣咁辣。คิดว่าจะไม่เผ็ดแล้วนะ มันก็เผ็ดอีกตามเคย หอยนางรมหอยนางรม จิ้มกับน้ำส้มตำ จิ้มกับน้ำส้มตำมันก็เหมือนยำนั่นแหละ ยำน้ำปลาร้าไปเลย คลุกกินกับน้ำปลาร้า有啲蠔啊蒸咗，一齊食。อืม อร่อย好味啊！依家先得閒食嘢啊，2點啦。Ah, very spicy, everybody. Now I feel more power. <laughs> โอ้แซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้ะ ใครที่ยังไม่ได้กินก็หาอะไรกินเด้อจ้า ใครที่กินอยู่ก็ดูไปด้วยกินไปด้วยมันจังแซ่บ ฉันว่าผมดำเนี่ย สวยนะฉันว่านะ ฉันเลือกเอาดำเนี่ยเอาดำแบบเนี้ย มันจะได้ไม่แก่จ้า <laughs> 染咗黑色咧，冇咁老啊個人啊，個人啊精神啲啦吓。
蠔啊蠔啊，食蠔。啊，好辣！ตอนนี้ที่ฮ่องกงมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเลยนะ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศจีน คนประเทศจีนมาเที่ยวเยอะเลย ต้อนรับไม่หวาดไม่ไหว โอ้ยเผ็ดแท้ คนจากประเทศจีนมาเที่ยวฮ่องกงเยอะ ทีนี้ก็รับมือไม่ไหว รับแขกไม่ไหว รับนักท่องเที่ยวไม่ไหวอ่ะ นักท่องเที่ยวเยอะ เพราะว่าตอนนี้มันเข้าได้สบายไง ฉันก็กะว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกันแหละ เอารอไว้เดือน 6 ก่อน จะไปไต้หวัน จะไปเที่ยวไต้หวันสัก 4-5 วัน โอ้ยเผ็ด <laughs> Spicy. <laughs> มาจ้ะ กินกับหอยนางรม หอยนางรมจ้ะ หอยนางรม มาแซ่บๆ มา โอ้ยเผ็ด กินคำนั้นก็กินน้ำคำ กินน้ำตาม 好辣啊，very spicy.
หลากต้มเย็นตักอาม่า หลากต้มอาม่าต้มเย็นตัก เออ เผ็ดเกิน <laughs> ฉันว่าฉันตำใส่พริกน้อยแล้ว มันก็ไม่น้อยนะมัน20 เม็ดอะ20 กว่าเม็ด ฉันไม่ได้นับ ฉันกะเอาประมาณ ฉันใส่พริกแห้งไป ฉันใส่พริกแห้งไป แล้วก็ใส่พริกสดไปด้วย ใส่พริกกะเหรี่ยงไปด้วย มันจังเผ็ด ทีนี้มันก็เผ็ดแล้วทีเนี้ย กินหอยนางรมไส้หมด มีอยู่ห้าตัว ซื้อมาเมื่อวานนี้ แช่ตู้เย็นไว้ เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งให้ปากมันเปิด ให้เปลือกหอยมันเปิดประมาณ8 นาที เรามากินถ้าว่ากินดิบเนี่ย กลัวมันจะไม่สะอาด กลัวมันไม่สะอาดนะกินแล้วกลัวปวดท้องไง ก็เลยเอาไปนึ่งสัก8 นาที นึ่งพอดีสุก ไม่สุกมากจนเกินไป กำลังกินเนี่ย กินหอยนางรมหมดละ เดี๋ยวฉันจะกินสองรอบ สัก4-5 โมงฉันกินอีกรอบหนึ่ง เก็บส้มตำกับขนมจีนแล้ว กินแค่นี้ก่อน โอ้ยเผ็ดเนาะ ตำมันเผ็ด เผ็ดนำ เปรี้ยวหวาน แซ่บปะล่ะ <laughs> โอ้ย ไอ้ผัวนะรู้ว่าเมียน่ะกินอาหารทะเลไม่ค่อยได้ เพราะว่า ไขมันสูงไง หมอไม่ให้กินอาหารทะเล ทีนี้ผัวก็ขยันซื้ออาหารทะเลมาจังเลยเนี่ย พอกินอาหารทะเลอีกแล้วเดี๋ยวมันก็ ไขมันก็ขึ้นสูงอีก อ๋อ กินแค่นี้ก่อน กินเงาะก่อน ไปซื้อเงาะมา กินเงาะแก้เผ็ดก่อนเด้อ ก็ยังชั่ว กินแค่นี้ก่อน เอาไว้ 4-5 โมงเดี๋ยวจะกินอีกรอบหนึ่ง 如果我食得少嘅話咧，我就食一日一日食兩餐。如果我食得少，如果我食得多咧，一日食一餐啫。咁啊，今日咧，食兩餐嘅，四五點再食多餐啦。今日我食得少啊，我食得好少。咁啊，留翻下一餐再食啦。เพราะว่ามื้อนี้ฉันกินน้อยไง มื้อนี้ฉันกินน้อย ฉันก็กินสองมื้อ ถ้าว่ามื้อไหนฉันกินเยอะ ฉันกินเยอะ อิ่มเกิน ฉันก็กินแค่มื้อเดียว อันนี้ก็เก็บไว้ เอาไว้สัก 4-5 โมงจะกินอีกรอบหนึ่งจ้ะ เพราะว่ากินยังไม่อิ่ม ก็กินแค่นี้ก่อน ไปแล้วจ้ะ เกือบลืม สำหรับใครวันนี้วันเกิดนะ สุขสันต์วันเกิดนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นมหาเศรษฐีร่ำๆ รวยๆ จ้า 邊個今日生日嘅話咧，祝你生日快樂啦！身體健康啦，開開心心啊大家，揾多啲錢啦，努力揾錢啦大家，再見，拜拜。